สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC ลาอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็วันหยังล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่ 21 เนาะครับพี่น้องก็คือว่าง่ายๆก็ตรงกับวันที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเปิดวงนั่นแหละครับพี่น้องแต่ก็กลายเป็นว่ายกเลิกไปเนาะเพราะว่าเกี่ยวกับ พายุฝนนั่นแหละครับพี่น้องเนาะเกี่ยวกับพายุฝนสิว่ามีวันที่ 19ถึง 22 เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้อยู่โดมสาวน้อยฝนตกบ่เป็นจังไดเนาะว่าที่อีหล่าเว้าไว้เนาะว่าฝนบ่ตกก็อยากฮู้คือกันว่าฝนตกบ่ครับพี่น้องไผอยู่แถวนั้นก็เม่นมาแน่เด้อครับพี่น้องว่ามื้อนี้อยู่โดมสาวน้อยฝนตกบ่แล้วตกลงอีหล่าสิได้บ่100,000นั่นน่ะเว้าไปก็บ่ซีเรียสหรอกครับพี่น้องได้บ่ได้ก็บ่ว่าหยังครับพี่น้องเพราะว่าอีหล่าก็ชอบเว้าเล่นกับพ่ออยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับพี่น้องบ่เป็นพ่อกับลูกเนาะเขาเอิ้นว่าลูกคู่บุญพ่อคู่บุญนั่นล่ะ จังใดก็เฮาก็ติดตามเบิ่งอีหล่าไปเพราะว่าจังใดก็อีหล่าก็ เป็นที่หนึ่งในใจเฮาอยู่แล้ว แล้วก็มื้ออื่นนี่ครับพี่น้องเนาะมื้ออื่นนี่ก็มีอีหล่าไป โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่โคราชอยู่ ของ สาลายน้อยเนาะ ของไอ้สาลายเฒ่าแก่น้อยล่ะพี่น้องก็ทีนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนาะมือกับสีล่ะก็สิไปเล่นอยู่โคราชเกี่ยวกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของสาลาย ก็ไปอยู่ไกลอยู่ไกลก็ติดตามไปเบิ่งเนาะพี่น้อง FC คนใดที่อยู่ไกลก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็เห็นว่ามีทางบ้านฮักสิไปกันหลายคนอยู่ก็ถ้าเบิ่งติดตามเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเบิ่งมือปิดวงอาจสิคนที่ว่าตอนแรกว่าสิไปหลายอาจสิบ่ได้ไปนะครับผมอีกคนนึงล่ะครับที่บ่ได้ไปนะครับพี่น้องเนาะ อย่างไรเฮาก็คอยเบิ่งคอยติดตามอีหล่ามาเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะเบิ่งอีหล่าอีหล่าไปเล่นทานอีหล่าเข้ากรุงเทพเมื่อไหร่ให้เข้าก็ คอยไปติดตามคอยเบิ่งเนาะ และนี่ก็ผม เห็นป้ายเนาะครับพี่น้องเห็นป้ายอยู่ที่สายหาน วันที่30นี่นะครับพี่น้องเห็นบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาเล่นอยู่ตลาดเสรี ตลาดเสรีก็อยู่หลังบ้านผมเนี่ยครับพี่น้องอยู่ข้างหลังเลยก็ไปบ่ไกลครับพี่น้อง ผมก็อยู่สายติดสายซีเนาะตลาดเสรีก็อยู่สายหา อย่างไรผมก็มื้อนั้นก็ต้องไปแน่ๆครับพี่น้องเนาะจะไปเบิ่งอีหละไปชื่นชมอีหละไปถ่ายรูปกับอีหละอีกคือเก่านะครับพี่น้องไปถ่ายรูปกับลูกสาวล่ะ คนเฮาเนาะมัน ฮักไปแล้วจักสิว่าจังใด มัน เว้าบ่ถือคือกันเนาะไปไสไปไสก็อยากเบิ่งอยากเห็นเนี่ยนั่นล่ะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกมื้อนึงก็คือจะเป็นมาวันที่2เนาะครับพี่น้องเนาะ วันที่2ตุลานี่สิครับที่อยู่ บางขุนเทียนนะครับพี่น้อง ตลาดเอ็มดีบางขุนเทียนก็น่าจะประมาณเห็นป้ายมันแล้วก็อยู่ประมาณซอย20ซอย11เนี่ยครับตรงข้ามกันนะครับอยู่ใกล้ๆแถวนั้นน่ะ อันนี้ก็ไปง่ายอยู่ครับพี่น้องผมก็อยู่นี่แหละไปง่ายๆสบายๆโอ้ยเบิ่งแล้วก็กลับบ้านถึงเร็ว <laughs> ดีใจร้ายครับอีหลาที่อีหลามาเล่นอยู่ใกล้ๆบ้าน แล้วก็อาจสิมีอยู่ใกล้ๆแถวนี้อีกก็ได้ครับพี่น้องเนาะจังใดก็เพราะว่าเห็นมาเล่นฝั่งนี้แล้วอาจสิมา เล่นอยู่แถวมหาชัยหรือจังใดก็คอยติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เป็น FC อีหลาอยู่แล้วก็คอยติดตามคอยเบิ่งไปเรื่อยๆจังใดก็ คอยสนับสนุนอีหลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็เห็นอีหลาก็เข้ามาโดมก็คือเก่าครับพี่น้อง FC ก็ พ่อๆแม่ๆก็ ตามอีหลาถ่ายรูปคือเก่าคอยติดตามอีหลาคอยเบิ่งคอยแยง นี่แหละครับความฮักความคือเว้าง่ายๆคือถ่ายแล้ว มันมีคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถ่ายแล้วมีคนเบิ่งไผก็อยากถ่ายตัวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อีหลาเฮา เว้าแล้วก็นี่ละคือพวกผมคือกันล่ะครับพี่น้องเกิดอีหลามา เล่นอยู่นี่เฮาก็ต้องทำตามถ่ายอีหลาครับพี่น้องตามถ่ายอีหลาเพราะมันมีคนเบิ่งคือว่าล่ะครับพี่น้อง ผมก็เดี๋ยวผมก็สิติดตามไทยล่ะนั่นล่ะว่ามือมา ตลาดเสรีไทยนี่นะเดี๋ยวก็สิถ่ายเดี๋ยวมื้อนั้นอาจสิมีไลฟ์สดแหน่น้อยๆนึงเพื่อสิได้ เป็นกระแสเส้น <laughs> ให้คนมาเบิ่งมาแย่งจังไดก็ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยก็มาคอยติดตามคอยเบิ่งในเด้อครับพี่น้องเด้อคอยมาเบิ่งมาแย่งกันแน่เพราะว่า ซุมื้อนี่เว้าอีหลีก็คนมาเบิ่งหน่อยครับพี่น้องก็อาจสิเกี่ยวกับผมเว้าบ่ จังไดล่ะมันบ่แนวบ่แม่นแนวเขาก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เว้าในแนว ความฮักความแพงของเฮาบ่ได้คิด เอาแบบข่าวสารจังใดมาจังซี่เนาะครับมันก็มีแน่คือข่าวสารเล็กๆน้อยๆแต่ก็บ่ได้แบบเจาะจงคือแบบช่องบางช่องจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บางช่องเขาก็สิมีแบบว่า เรื่องดราม่าแน่เรื่องหยังแน่มาเว้าจังซี่เนาะผมก็อาจสิบ่มีหลายเท่าใดล่ะครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็ดึงแต่มาดราม่าได้ก็ผมเว้าไปก็บ่ค่อยอันนั้นเท่าใดดอกครับพี่น้องเป็นเรื่องปกติของ ไอ้ผมนี่ล่ะ ที่เว้าออกมาเนาะด้วยความก็คิดว่ามันก็บ่ได้คิดอิหยังหลายก็คิดแต่ว่าเฮาติดตามอีหล่าเบิ่งอีหล่าก็สิเว้าเรื่องอีหล่าติดตามอีหล่าไปเรื่อยๆนี่แหละ เพราะว่า มันก็ YouTube ผมก็โตขึ้นได้ขนาดนี้ ถึงสิบ่ทันมีรายได้นะครับพี่น้อง ถึงสิบ่ทันมีรายได้แต่ก็โตขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งคนเดียวครับพี่น้อง เพราะว่าแต่ก่อนผมก็เฮ็ดไว้มันก็บ่มีแบบนี้นะครับพี่น้อง พอผมมาเบิ่งมาเว้าเรื่องอีหล่ามาติดตามอีหล่าจั่งซี้ คนก็มาติดตามผมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อที่มาติดตามที่มาคอยเบิ่งคอยแยง จั่งใดก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแยงเพิ่นแหน่เด้อ เพราะว่าเพื่อสิมีรายได้ใช้จ่ายครอบครัว ชีวิตก็คือว่าล่ะครับพี่น้อง ลำบากแน่ พอเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ อยู่กับลูกสองคน สามกับผมนี่ล่ะ มันก็อาจสิลำบากแน่ แต่ก็สู้ครับ สู้ คือสู้มื้อนี่แหละครับ ถึงผมสิบ่ทันมีรายได้ แต่ผมก็ต้องสู้ สู้ไปกับอีหล่า สู้ไปเบิ่งอีหล่า สู้ไปติดตามอีหล่า ก็จั่งใดก็อีหล่าก็คอยให้ FC มาคอยมาเบิ่งแหน่เด้อ อุ๋งอิ๋ง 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 เพียงให้เบิ่งมาเด้อครับพี่น้อง ให้มาเบิ่งมาติดตามเบิ่งแหน่ คือเห็นก็ว่าใส่คาถาแล้วมันสิมีคนมาติดตาม ก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง ลองมาติดตามผมแหน่ครับพี่น้อง คาถากับคาถาอีหล่าว่าแล้วล่ะ ลองมาติดตามผมแหน่เด้อ พอสิได้มีรายได้อนาคตข้างหน้า เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าล่ะ ก็จั่งใดก็เรื่องอีหล่าก็เฮาก็คอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีงานอีหล่าเดือนวันที่พฤศจิวันที่ 1 นะครับพี่น้อง พฤศจิวันที่ 1 อีก ไผสิไปก็ โอ้ คันได้ไปมื้อนั้นเนี่ย ผมอยากไปครับพี่น้อง จั่งใดผมสิไปให้ได้ว่าเดือนวันที่ 1 เดือนพฤศจิอะ ผมว่าสิไปให้ได้ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งนะครับว่าสิได้ไปบ่ จั่งใดก็คอยติดตาม คอยเบิ่งคอยแยงกันแหน่ ว่าจะเป็นจั่งใดต่ออนาคต นี่ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็เว้าไปเว้าเกี่ยวกับความฮักความแพงอีหล่านะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คอยติดตามกดไลค์กดแชร์นำกันเนาะ ซอยๆกันเด้อ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC หล่า สวัสดีครับ